สิพาออกสิแล่นไปยามมองนำแม่ สิทันอยู่บ่นี่นะ พูดแล้วไปปะเลย ถ้าเฮาแน่แม่ กล้องซูมบ่ได้เลย บ่ได้ซูมให้เบิ่งเด้อ ทันบ่วะ ผู้สิทันบ่ทุกคน เพิ่นอยู่ฮ่มค้อผู้ กล้องก็ซูมยากๆ พอชินมาซ่า เพิ่นคุยกับยายหนิง <laughs> เพิ่นมาหลิ้นนำ หมู่เก่าทีมยูทูบเพิ่นมาหลิ้นนำ หมู่คู่มาหลิ้นนำก็เว้านำเพิ่นก่อนแหล้วเฮ้ย น้ำไหลเข้าไฮ่นา บ่ได้เป็นน้ำไฮ่นา <coughs> ถ้าข้อยแหน่เด้อ ข้อยอยากไปนำ กำลังฟ้าวทุกคน หากแต่ว่าหลายคนเด้ ลูกหลานมานำคุณแม่นะ นาลีได้มาถ่ายคลิป น้ำท่วมทุกคนนี่แหละ ท่วมเบิดเลย เสียแฮงดำทุกคนเลย แม่กูเบิ่งนั่นได้สู เฮ็ดกล้องรัวเลยทุกคน บ่ได้ตัดเลย ต่อเลย ต่อเลย สิได้ข้าวทุกคน กำลังกินข้าวอิ่มกับหมกหน่อไม้ก็ ตั้งจะมาย่างว่า เขาว่ากินข้าวอิ่มห้ามย่างไว น้ำท่วมหมากถั่วดินบ่นี่นะ เรียบร้อยเบิดเลย ฮอดเลยทุกคน ทันเลยได้ ทันเสย หมากถั่วดินเป็นหัวแล้วบ่แม่นี่นะ คือบ่ก้น ตากะบะหมากถั่วดิน บ่ย่านตก ยังไงได้นะ เอามาพี้ดูอ่ะ เพื่อช่วง โพดโพ
อันนะ ซ้ำแตนตอดเลย
นุ่งเสื้อก็บ่ทัน
นี่เด้เสื้อเขา
ใช่
นี่เด้
เออ มาจังเบิ่ง มาสิถ่ายคลิปสั้นเฮ็ดให้เบิ่งนี่เด้อ ปวกบ่นั่นแม่หยังนั่นนะ เคยตกนี่จะบ่ได้อันนั้น ฉีดยาอีบ่
อืม
นางก็มาม่วนน้ำหมู่นี่แหละนางก็ได้
นี่จะปวก
มาเลย
ที่บ่ล้มวันนี้เล็กๆกูย่านล้ม
กูอยู่หัวเด้อ เดี๋ยวกูอยู่ท้าย
ให้คาถายออกมาบักนัด
อืม
โอ้ย
นั่งอยู่นี้
มาเท่านี้แหละ
เออนั่งปีนาใช่กันทำมันทำลิงยังเวน ไปทุกคนไป
ขอปลาหนักๆถูกแล้ว
โอ้ยม่วนได้ขี่เรือทุกคนเต้นสิบ่ต่อไปพาเข้าป่าเลยนะ
จะไว้ไรชู มันจะถอยฉลาม
ว่าเพื่อช่วงเนาะหมู่ไว้
เอาก้นมันไปหมดเลย
เพื่อ
ก็ได้แล้ว
หัวมัน
คืองอนเด้อเว้ย
ถอยหลังไปนัด
เอ้ยพี่
ก็หลายคนเพื่อสิลบเอา
พูน
วันทุกพวกทุกพวก
มานะพวกเพื่อสว่างทุกคน
ไอ้สิตายนี่สิยังสิ
เอา
ผ่อนพายเด้อ
อัดเด้อมึง
เข้าปองนี่
เขาป้องใด
เออ
เป็นตาม่วนทุกคน พาเลาะชมบรรยากาศ
อย่าไว้ได้เฮือสิไกลพวกไม่
สายชิง
สูกูอยากตามงาไม้
มันสิไปอันโดนมอง
บ่ เออ
ดอนเลยบ่แจ็ค
เอาเข้าป่ามาโคบแล้วมองน่ะ จะมายามมัน โละยามทั้งนี่ ปุ่นมองอยู่
พายาไปชิง ใช้มองกันนะ
นี่เล่นห้องนี่
ป๊าดโทษน้ำท่วมมากระโพดทุกคน
กี่เหยื่อ ครับ
ถูกย่านเฮือหลบอยู่จะตีแห้งที่คาที่ปังงางนี่นะ
เนี่ยมองนี่มองผู้นี่
บ่
มองนี่เอามองได้ยาม
ยามมองบัดนี้
อันเนาะยามไปตามมองเฮือน่ะ
กูเล็ก
เออ เบิ่ง
ไม่ใช่
น่เกาะมองหมุนเบิ่เลยเฮือน่ะ
จริงด้วยจริงด้วย
ได้บ่
อ้าวยายตี
โอ้ไพ่ผู้นั้น บ่ถือเพิ่นเอ้ยสิได้ย้ายแล้วบ่ถือเลย
หายไปไหนวะ ยาย
เอาขึ้นล้างเขาก่อนคุณคือไปหานะถูก ไม่มีปลาเลย
อืม เห็นยังไงนะ
ไม่มีปลาเลยเออ <laughs> บ่ถือข้อโต
น่าคิดถึงเนี่ยเนาะ
ว่านนี่ที่มันย่อได้มันถือจ้ำอยู่
เออ
บ่มีแต่ไม้ผู้พาไปตู้
มายามมองผันบ่มานทุกคนวันนี้โอ้ย ก็บ่ว่ายังมาลิ้นมาหัวมาเบิ่ง
เป็นน้ำเฮามาเกาะมันได้มันจึงถือมือนะ
บ่
เอามากระโพดเจ้าเลย
นั่งลงอีโดนั่งลง
เอามากระโพดแล้วเกาะมองจะ
เฮ้ยบ่ได้
มือจะมาใส่แล้ว
หมุนเบิดบ่ได้
ด้านมันบ่ถือดอกกันนะบ่เกาะ
เกาะเฮีย
เอาเกาะไปใส่บ่มันดี
เป็นสลาม บ่ถือก่อน
นี่เพื่อนขา
ง่ายๆมองใหม่มันดินเน่าเลยเด้
นายไม่สิเกาะหัวเพิ่นเนาะ
มันสิลงอยู่ดอก
ลงได้บ่
ลงได้
ลงมาบัดนี้ผัว ซอยเด้ซอยเด้
บ่ได้ปลาเพิ่นบ่อยากอันนั้นเด้
มันเลิกไม่ได้จะลงนั่นนี่นะ
มันก็ลงมันนั่นเนาะ
ให้สิลงนะ
เด้มันสิลง
อ่ะมันบ่เลิกติแม่
บ่ได้เลิก
บ่เลิกได้นะยังอีกเลย
ลงไปเฮ็ดหยัง
ไปเปลี่ยนมอง
เออ
นั่นน่ะได้ขึ้นแล้ว
เรือปี
อ่าเลิกเติบ ลูกเพิ่นสิลงน้ำเลยพู
ลงไปเด้อ ลงไปน้ำเพื่อนนะ
ให้คุณเลิกไปพยายามช่วยคุณเลิกชุมตู
ไป
เอ้ย นี่มาปลดกัน
เพิ่นสิลงไปอันนั้นฮื้อมองใหม่กลางมองใหม่ทุกคน น้ำผู้ได้เพียงหน้าเอิก คือมีเสียงเฮือนะสู
มองไปทีนะ อ้อมโลก
ปล่อยคุณแม่อยู่ผู้เดียวบัดนี้เอาลงไป เอ้า ลูกเพิ่นพัน
เจ็ดคู่บ่เลยบ่ยาย
กูสิล้มเดี๋ยวชูจะเฮ็ดงี้อย่างไรเฮือนะ <laughs> อ้าวเพิ่นเอามาลงอาบน้ำบัดนี้
ไปไปไป ลอยลอย
เอามาลงยังวะ ของมอง
มันสิเกามองเอาคืน
เอามาใส่
เออ น้ำก็บ่ลึกปานใดทุกคน
ติดให้มันเล็กนะ
อือหือ มาลูกน้ำผัดสิบเนาะทุกคน ไผนั่นนะ เออ เฮือไปก็ไปตำโคนไม้เพิ่นก็ไปเซยอยู่
บอกให้ถ่าไว้ถ่าได้วานนี่ ขึ้นเอาเฮือ
เอาไปพาดอยู่ผัว
อันนี้นะ
เอาลำตำใส่เครื่องขึ้นไป แต่ไปพายเรือบนเสาชุกโคตรแห้งเลย เรือโอ่งแล้วนะ
ยามมองบ่มานทุกคนมื้อนี้ก็บ่ว่ากันเด้อ มาหลิ้นมาหัวมาเบิ่งมาซบน้ำแกงซื่อๆ บรรยากาศ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำพุ
อยู่ไส
บ่อนมันผดหั่นเด้
หึ
บ่อนอันนั้นนะ
อาสิป้าให้แม่ใหญ่อยู่นี่บ่ บ่เอาเราไว้นำไปนำบ่
เอาไป
อีแม่นะ
หมดแล้วหมด
เนาะ เนาะ นั่งลง
นายท้าย
ใช่เลย ใช่หรอ ใช่ที่
เจ็บกว่าแต่ตอด
นางได้ปลา คุณแม่ได้ปลาทุกคน ได้สองสามตัว ไปเบิ่งไป
ตอดเลย
หมดลีนได้ตอดแม่นบ่ น่ะตัวใหญ่ๆ
หมดดำๆ
พ่อ พ่อ มองมันขึ้นไม่ร้ายทีใช่ปะ
น้องยางมันแม่น้ำที่ตื้น
นี่นะถือกอยู่บัดนี้ถือกชุดท้ายทุกคน
น้ำตื้นเพียงหัวเข่าเขา
นี่นะ
มันต้องก้อนตื้นมันมีแนวขันปลาเนาะ
นี่ทุกคน
เฮ้อ ผู้ถ้าผู้กระถือก
อันน่ะน้ำตัวหนาเจ้านะ
ตัวนี้ปลากระเดิด
คือจะบอกเสียคือดีเลยคือประทันได้ลง
ให้นั่งโค้งยามมาไป
บวยจับโค้งเขา
นี่เด้ให้ในท้ายนี่จ้า ใส่แว่นนี่มันเขียนหุ่งอยู่บ่
ตอนนี้ยังบ่ตายเนาะ
ยังบ่ตายบ่
มันกำลังดิ้นเราอยู่
นั่นยังมาใส่
กำลังเห็นปลาทุกคน
ที่เดินนั่นสองตัวเอาแนวใส่กระตาก่อน ว่าสี่ถืออยู่
ปลาเป็นแห่งลาย
มองสี่ถืออยู่ อ่ะกระตาขึ้นมาดู สองตัว
อยู่ซื่อๆนี่นะ
โอ้ย
ครับ
เป็นนึกถึงบนเล็กข้างหน้า
ปลากระเดิดอันนี้นะ
ปดยายจ้ะนะ
นี่แหละ4 5 6 โจร
เออหันแหละ
ตัวลายจ้ะ
พยายามสวยพูด
เนาะ
ดูไม่ใหญ่ปวด
ทำครัวปลา
ดี
ใหญ่ขึ้นง่ายใช่วะ ถ้าโพสต์ดึงแค่สิบ่ออกเลย
ผักนัดปวดครัวบ่ออกผักนัด
เออเอาพูดก่อน
ยังลายผมบ่เล็ก
จนเน่าไปเห็ดไปแตกว่ะ
ทั้งนี้ทั้งได้เน่าทั้งก็คือ
ทางนั้นก็ย่างอยู่
ปลายังหางแดง
ถ้ากับข้าวเฮ็ดตัวนี้
ดี ยังดีอยู่ตัวนี้นะผู้
สามตัว
สามตัว ตัวที่สามสิรุดได้ผู้แม่นบ่
ปลายังนั่นนะ
ข้าวเด้อ
ปลาขาวแดง อีน้องมึงกลัวไม่พายเลย
พอมองน้อยไปถืออยู่เนาะ มองใหญ่บ่ถือจักโตคือได้ง่ายมา
ยังบ่นี่ก็ได้อีกเนาะ
ชวนแม่นมาง่าย ถืออยู่ได้เห็นนะพี่น้อง
ไปตะบวนยามมอง
เอามึงอยากไปดูตัวบอกว่า
ว่าเฮืออินโดให้มันถึกขึ้นไปเต้น
มึงขึ้นไปเต้น
เอามึงใส่ขี้เหนียวเห็นเลยเด้อ
เพิ่มกู
จริง
ไม่ใช่เบ็ด
มันสิตายปะเจ้าเราย่ายอยู่พูนะ
นี่เดี๋ยวปล่อยมันได้อีกหน่อย
เอาไปปล่อย
บ่เป็น
ปลากระเดิด
เอาส่งว่ามันได้กินนี่
เอาอะไร
มานะ
เอาลงอยู่
มันสิเห็นเนาะ
ฮะ
รู้แล้วนี่ทุจะไปขึ้นเหนือบ่
ถอยออกคุณ
เขาบอกสิพายลงคลองเพื่อนพี่
จุบย่านตี
บ่
ไม่พายคือชีนี่เป็นอย่างนี้นะ
ตอนเช้า
มันแตก คากาว
อ๋อ
เดี๋ยวเฮ้ย ผุดท้อง
นั่นน่ะ
ให้พวกเราสู้เห็นให้ไหม
ได้อีกท้อง
เป็นกุมารใช่แล้ว
ไปดิผู้
ฮะเออพูดดิ
ได้ละสองได้ละสอง
ที่มายามยามมันแรงเหมือนมันเน่า
หมดทะลอยจับกูจะดีแล้วก็เจ็บตุ่มใหญ่บ่ล่อน
เขาจะไปเห็นเสือบางอะไรอยู่
แม่งใหญ่
น่ากระเดิดอันนี้นะ
ผักกระดือนี่อร่อยได้ไหมเห็ดปลาแดกเนาะ
อืมอืม
หามึงเอากู
มันค่อยๆหนึ่งไปเถอะเนาะ
ว่าเขามีชีวิตรอบอยู่
แล้วตัวนี้
มันลงจะเครื่องใบไป
ยังดีอยู่ตัวนี้เนาะ
ยังดีจังเลย ถึกใหม่ไอ้ตัวนี้ ตื่นเท่าเท่านี้แหละ พูดหมดเห็ดลูก
ผูกตัวละผูก
เออกระเดิดอีเลย สอง
สองโต
สองสาม ที่จะตายกับตายเลยมาทางนี้
ใช่ไป มันก็ชีวิตรอบ
กูว่ามึงปลดจิเล็ก ไม่ได้ปลดมานี่เนาะ
ลง
อืม
ปลาขาวหน้าทุกคน
อืม
ไปก่อน
เด็ก ถูกเลย
มายามมองขุบทิมนี่ทุกคนม่วนม่วนมันนี่นะ
มาได้เต็มเฮือนเนาะ
ที่เหยื่อ
จนเต็ม
มันเป็นไง
ที่เหยื่อนะ
เหงื่อที่เหงื่อแล้วเนาะ
บ่ถือบ่
โอ้
อืม
อะไรกูเว่ไปในกล้องคือดะกล้องคือตัดบ่ มาขุบทีมทุกคน
อย่าไปพายเห็นเบิ่ง
มายามมองท่านนี่นะลงนี่น้ำตื้นนะลงย่างเอา
ได้อีกดิ
แล้วมาคนนั้น
ชุดและ
ยัง จะเป็นว่ายามจะเว้นว่านนี่ค่ำน้ำมันแรง เนี่ย
ยกเรือช่วง
ผู้ดียามเนาะ
ยกเรือบ่ต้องชุกสบายเด้อ
อืม ถือแต่ว่าน
เดียวอยู่กับตีนเนาะ ตอนมึงไปขี่ก็คนนั้นทุกข์กับตีเพื่อจะ
ถือปลาทนอม
ไวอยู่บ่
มองหากระถือแล้ว
บ่ได้ให้ทางเลย
หาหน่อไม้อีก
ไฟเชื่อได้
ผักกระเดือดผักเค็ง โพดน้ำน้ำห้วยน้ำห้องทุกคนเต็มพังอะหยะเลย แม่นตายแล้วตัวนี้นะ
อืม
มานสุดท้ายทุกคนเลยตอนลงมันยังบ่มานผู้ตัวนะผู้
ถือเลย ผู้ ห้องกลางบ่เบิดเลย เป็นขอดไว้
ได้ปลานะแม่
โอ้ตัวใหญ่แท้
ใหญ่ ผู้ มายามหัวยามเบ็ดยามมองทุกคนอยู่ป่าอยู่ดงอยู่หัวอยู่สวน แต่ว่าถูกอกถูกใจคลิปนี้ก็กด
เธอถือไป
ไลค์กดแชร์กดติดตามนางรัวๆได้ทุกคน มายามมองก็ได้ได้มานี่นะ
อ้าวถือคนอยู่นี่
ใช่
ไม่ได้ดิ กองไว้ได้นี่